เจริญสุขเจริญธรรมศรัทธาสาธุชนญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน มาพบกับช่องกิตติสาโรโอเคในวันที่ 31 เดือนมกราคม 2568 วันนี้ก็จะนำประสบการณ์ ในการฝึกจิตอบรมภาวนา เจริญสติเจริญจิต มานำเสนอแก่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย อาตมาก็ ขอแนะนำว่าธรรมะที่อาตมาพูดไป มันเหมือนกับมีตัวตนนะแต่ที่จริงที่พูดไปทุกอย่าง มันไม่มีตัวตนสักอย่างนะ มันไม่มีอัตตา แต่พูดให้เข้าใจต้องพูดแบบ มีรูปร่างมีอัตตามีตัวตนเพื่อให้เราเข้าใจ แต่ว่า เวลาเราไปฝึกจิต มันไม่มีตัวตนตั้งแต่แรก มันเป็นนามธรรมตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่เราอยากจะสื่อออกมาให้ กับทุกท่านนั้นฟังแล้วเข้าใจก็เลยจำเป็นจะต้องพูดเรื่อง ตาหูจมูกลิ้นกายไปลักษณะนี้เพื่อให้มองเห็นได้สัมผัสได้ แต่ว่า ธรรมะ มันเป็นสภาวะ ของความรู้ สภาวะของวิญญาณสภาวะของจิต ก็พูดเป็นรูปเป็นร่างออกมา เพื่อให้เรา เข้าอกเข้าใจ เหมือนกับวันนี้อาตมาภาพจะนำเสนอธรรมะในเรื่องของกุศล กุศลนี้เป็นชื่อของหญ้าคาที่เราเอาไว้ปูนั่ง ที่ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรง ทำเป็น8 กรรมแล้วไปนั่ง8 กรรมก็คือ โลกธรรม8นั่นแหละพระองค์ก็นั่งอยู่บนนั้น นั่งอยู่บนหญ้าคานะ หญ้าคาภาษาบาลีเรียกว่าหญ้ากุศะหรือว่ากุศลนั่นแหละ อันนี้เป็นลักษณะรูปร่างพันสันฐานของคำว่ากุศล ก็คือเป็นชื่อของหญ้าคา พระพุทธองค์ก็เอาลักษณะ คุณลักษณะของหญ้าคานั้นมาอธิบายเป็นธรรมะ ในเรื่องของจิตนะทีนี้ คือเวลาพระพุทธองค์จะแสดงธรรมะนะพระพุทธองค์ ก็ยกเอารูปพรรณสันฐานในใกล้ๆบริเวณนั่นแหละ ยกขึ้นมาแล้วก็เอาคุณสมบัติ ของสิ่งนั้นมาเปรียบเทียบกับธรรมะมาเปรียบเทียบกับสภาวะจิต นะ มาเปรียบเทียบเพื่ออะไรเพื่อจะ กำจัดแล้วแต่ว่าเวลาพูดกับคนต้องพูดเป็นลักษณะวัตถุสิ่งของ มีลักษณะแหลมมีลักษณะคมนะ คือหญ้าคามันจะมีปลายแหลมแล้วก็คมด้วย แล้วก็คมแล้วก็เป็นหยักๆไปในแนวเดียวนะ อะไรประมาณนี้นะแล้วก็ไปสังเกตดูเอา พุทธองค์ก็ทรงแสดงในเรื่องของ กุศลกิจก็คือพูดถึงเรื่อง ความคมความแหลมความเฉียบแหลมของสภาวะจิต ความแหลมคมของกุศลนั่น ก็คือลักษณะ มันมีเอาไว้ทำอะไร พูดง่ายๆว่ากุศลนั้นเป็นชื่อของความคมความแหลม แล้วความคมความแหลมนั้นเอาไว้เพื่อทำอะไรในจิตนะ เอาไว้ทำอะไรในจิตในสภาวะจิต จิตมันเกิดจากหูตาจมูกลิ้นกายใจอันนี้เราเข้าใจแล้ว ทีนี้มันจะมาเกิดขึ้นกิเลสนะมันจะมาเกิดขึ้นที่จิตมันก็ต้องมาเกิดที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันจะมาเกิดพอมาเกิดมันก็หมักดองไว้ หมักดองไว้ในสันดานในนิสัย อะไรประมาณนี้บางคนก็หมักดองมาหลายปีหรือหลายภพหลายชาติมันก็หนามันก็หยาบมันก็ช้าไป ทีนี้กุศลนะหน้าที่เนี่ยของมันนะ มันมีชื่อกุศลเนี่ยคือคุณลักษณะของมันก็คือมีหน้าที่แทงตลอด ของกิเลส แทงเข้าไปดูว่า อะไรยังไงเป็นยังไง มีผลอย่างไงมีผลขณะปัจจุบันอดีตอนาคตอย่างไร คือแทงไปตลอดคือความแหลมของหญ้าคานั่นแหละ คือกุศลนั่นแหละ ส่วนความคมเอาไว้ตัดกิเลส ตัดตัณหาตัดกามราคะ ตัดภพตัดชาติหน้าที่ของมันก็คือตัด บางทีกิเลสมันหนาเกินไปมันก็ตัดยาก <laughs> มันตัดไม่เข้าเพราะว่ากุศลเรามันไม่ได้ฝน มันไม่มีความคม การฝึกการอบรมจิตเนี่ยคือการฝนกุศลนั่นแหละฝนให้มันคม หรือเป็นการที่เราตัดอยู่ทุกวันตัดอยู่ทุกวันตัดอยู่ทุกวัน อะไรประมาณนี้นะหน้าที่ของมันนะหน้าที่ของกุศลนะ คือกุศลแปลว่า คมแปลว่าตัดก็ได้ แปลว่า แหลมแปลว่าแทงตลอดก็ได้กุศลนะแปลได้ในนัยยะแบบนี้ หน้าที่ของมัน คือมีหน้าที่ตัด แล้วทีนี้มันจะตัดได้ต้องเป็นคนที่ฝึกจิตมาแล้ว ฝึกจิตมาถึงจะมีแรงตัด ถึงจะมีแรงที่จะตัดกิเลสออกได้ความโลภความโกรธความหลงความเกลียดอิจฉาริษยามารยาโอ้อวดถือตนมักดีแข่งดีแข่งเด่นมารยาโอ้อวดอะไรพวกนี้ แต่นี่ขี้เหนียวเห็นผิด มานะทิฏฐิอะไรพวกนี้ก็ ต้องตัดออกจากจิตให้ได้ ถ้ามันอยู่ในจิตยังไงมันก็ต้องกำเริบ จิตนะถ้ามันมีตัวนี้มันก็กำเริบขึ้นมาอยู่ดี เป็นอย่างนั้นนะ มีหน้าที่ตัดออก บางทีตาเห็นเราก็ถ้าเรามีกุศลมากก็ตัดได้คือมันคมมากตัดทีเดียวขาดไปเลย ขาดออกจาก คือมันไม่ถึงจิตใจมันไม่ถึงวิญญาณพูดง่ายๆมันถึงแค่ดวงตา สิ่งที่เป็นไม่เป็นประโยชน์นะสิ่งที่เป็น สิ่งที่ก่อให้เกิด ปัญหา สิ่งที่ไม่เกิด กุศล ความ การสร้างบารมีการสร้างบุญอะไรพวกนี้ ถ้ามันเป็นอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายบาปฝ่ายอกุศลเราก็ตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้งไป อะไรประมาณนี้หน้าที่ของมันนะพูดถึงประสบการณ์นะ ไม่ได้พูดถึงตามหนังสือนะ พูดถึงว่าหน้าที่ของกุศลนะมันมีหน้าที่ตัด มีหน้าที่แทง เข้าไป แทงเข้าไปใน อย่างเช่นกิเลสเรายกขึ้นมาบนโต๊ะ เราจะรู้ว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ใช้ได้ใช้ไม่ได้เราก็แล่ออก ใช้ความคมความกุศลปาดออกเป็นกองเป็นกองเป็นกองวางไว้ เป็นประโยชน์อย่างไรไม่เป็นประโยชน์อย่างไรมี อันไหนไม่เป็นประโยชน์ก็ตัดทิ้งไปอันไหนที่เป็นประโยชน์ก็เก็บไว้ เอาไว้ใช้เหมือนกับคนที่ เขา ล่าเนื้ออะไรพวกนี้เขาก็เอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเขาตัวครอบครัว ต่อชุมชนนี้มา สิ่งไหนไม่เป็นประโยชน์เขาก็ทิ้งไปเหมือนกัน หน้าที่ของปัญญาก็เลือกว่าอันนี้เป็นประโยชน์อันนี้ไม่เป็นประโยชน์กุศลก็ไปตัดออกตัดทิ้งตัดทิ้งไป แล้วก็เก็บสิ่งที่เป็นประโยชน์นั้นไว้เขาเรียกว่าสร้างบารมี นะสร้างบารมีก็คือสร้าง คือเราจะไปเข้าใจว่าเราจะเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ถ้าเราเข้าใจแบบนี้มันจะมี จิตของเรามันจะไปอีกแบบหนึ่งเลย คือเราสร้างบารมี เราไม่ได้มี พระพุทธเจ้ามาเป็นผู้พุทธพยากรณ์นะ เราอุปโลกขึ้นมาเองถ้าเราอยู่ในสังคมนะ มีคนมาไหว้เยอะๆหน่อยก็อุปโลกตัวเอง มันจะเหลิงตัวเอง แพ้มารเขาเรียก บางคนก็ มารมันรู้จุดอ่อนของคน มันก็เอา เงินตามาถวายบ้าง เอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาถวายก็แพ้ไปจิตใจของเรามันก็แพ้ เอาไปมาก็ตัดไม่ขาด เป็นอย่างนั้นเนี่ย สภาวะจิตของเราก็ตัดไม่ขาด มันก็ยังมีความอาวรณ์เยื่อใยอะไรประมาณนี้แหละ เพราะนั้นแล้ว วันนี้อาตมาภาพก็ พูดถึงเรื่องกุศลในสภาวะจิตนะ ไม่ใช่กุศลที่อาจจะเป็นชาวบ้านทั่วไปเข้าใจว่า วันนี้มาร่วมกันทำบุญทำกุศลเป็นคำพูด คำพูดมันมากพูดยังไงก็พูดได้ พูดถึงพระอรหันต์ก็พูดได้ แต่ การฝึกจิตมันต้องเป็นประสบการณ์จริง การฝึกภาวนาจิตอบรมจิตต้องฝึกจริง แล้วก็ใช้เวลานานหลายปีต่อเนื่องด้วยมันถึงจะสามารถ ฝึกจิตตัวเองได้คำว่าฝึกจิตเนี่ยหมายถึงสอนใจตัวเองนั่นแหละ สอนใจตัวเองได้บอกใจตัวเองได้ สามารถตำหนิติเตียนจิตใจตัวเองได้อบรมใจตัวเองได้อะไรประมาณนี้มันไม่ใช่อบรมคนอื่นนะ ไม่ใช่ไปสอนคนอื่นนะไม่ใช่งั้น คือเรามาสอนจิตตัวเองนะไม่ให้ทำชั่วทำบาปทำอกุศลนะอะไรประมาณนี้ ที่เป็นกิเลสเราก็ ตัดทางออกไปไม่ให้มันเกิดขึ้น ทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจบางทีเขาก็ไปอยู่วิเวกเขาก็ตัดกิเลสพวกนั้นออกได้ แต่มันก็ตัดได้ไม่ถึงขนาดว่า ชำนาญนะ มันเหมือนกับคนที่ฝึกอยู่ในสังคมถ้าเขาฝึกอยู่ในสังคมเขาตัดได้ อันนี้เขาจะอยู่ในสังคมแบบไหนเขาก็อยู่ได้ ถ้าเขาตัดความโลภความโกรธความหลงความเกลียดอิจฉาริษยามัญญาโอ้อวดอะไรพวกนี้ ตัณหาอะไรพวกพยาบาท กามราคะอะไรทั้งหลายเขาตัดได้ ถ้าตัดได้ก็อยู่ในสังคมก็ไม่เป็นไรคือเราตัดได้ตัดออกจากจิตใจ ไม่ใช่ว่ามันยังอยู่ในจิตใจอยู่อะไรประมาณนี้ พูดง่ายๆว่าจิตใจมันก็จะสะอาดบริสุทธิ์พอจิตใจสะอาดบริสุทธิ์มันก็ผ่องใสพอผ่องใสมันก็มองเห็นได้ชัด ตัวที่มองเห็นได้ชัด นั่นแหละเขาเรียกว่าสติ ทีนี้สติตัวนี้ ถ้าเราฝึกเป็นประจำในเรื่อง มันก็จะเป็นขั้นไปกายในกายเวทนาในเวทนา ไอ้ช่วงเวทนาในเวทนานี่แหละ อันนี้เอาไว้พูดในโอกาสต่อไปนะ ส่วนมากคนจะฝึกได้ในช่วงกายในกายนะ เพราะว่าคนยังติดอัตตาอยู่ เพราะว่าเริ่มจากกายในกายไปนะมันจะเป็นนามธรรมล้วนเลย มันจะเป็น มันไม่ใช่ มันเหมือนกับ กายกับจิตมันจะแยกออกไปงั้นเลยนะ กายในกายคือเป็นกายอยู่ ส่วน เรื่องของจิตก็เริ่มจากเวทนาไปแล้วก็จิตจิตแล้วก็ธรรมสามส่วนขึ้นไปนะ ส่วนมากอธิบายในเรื่องกายในกายมันจะเข้าใจง่ายที่สุด นะกายในกาย ก็ฝึกลมนั่นแหละลมหายใจเข้าหายใจออกอานาปานะนั่นแหละ ลมปานละเอียดมองเห็นหยาบละเอียด มองเห็นหยาบปานกลาง ละเอียดปานกลางแล้วก็ละเอียดแล้วก็ความบริสุทธิ์ความผ่องใส นะไปจนถึง มองเห็นตัวตนตัวเองนะมองเห็นสภาวะเป็นแค่จุลินทรีย์ พูดง่ายๆร่างกายเราเนี่ยมันเกิดจากจุลินทรีย์ โปรตีนชนิดหนึ่งนะที่ไปผสมกับจุลินทรีย์ แล้วก็เกิดเป็น พลังงานขึ้นมานะ ก็มาเป็นตัวคนนี่แหละ แต่ไอตัววิญญาณนะมัน มาจับเอาตัว ธาตุสี่ขันธ์ห้าของเราเนี่ยมันมาจับเอาตัววิญญาณน่ะมันมายึดเอาก็เราก็เลยเข้าใจว่า นี่คือตัวเราอะไรอย่างนั้น แต่ถ้าเราทำไปถึงละเอียดเราจะมองว่า มันไม่ใช่ตัวเรา อันนี้เป็นธาตุ ธาตุที่มารวมกลุ่มกันดินน้ำไฟลมอากาศมารวมตัวกันนะ เป็นชิ้นหนึ่ง ซึ่งก็เกิดจากจุลินทรีย์เกิดจากโปรตีน มันก็จะเห็นพลังงานไฟในร่างกายของเราจะเห็นเป็น สีนั้นสีนี้หรือพลังงาน ที่อยู่ในสมองเราก็จะเห็นไปหมดนั่นแหละมันก็เห็นไปหมดร่างกายตับไตไส้พุงก็เห็นไปหมดนั่นแหละ ถ้าฝึกไปนะกายในกาย หรือแม้แต่เห็นเป็น พระพุทธรูปองค์ใสๆอย่างนี้ก็เปลี่ยนได้ก็มีเหมือนกัน อันนี้ก็คืออาตมาเคยทำมา ก็มีได้เหมือนกับพระธรรมกายเขาทำนั่นแหละเคยทำได้อยู่เหมือนกัน หลายครั้ง ก็จะเป็นเหมือนกันเลยวิธีการเข้าการ เห็นอะไรก็เหมือนกัน แต่ก็สติอยู่ในขั้นนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะ <laughs> สติขั้นนี้ ก่อนที่จะทำได้ก็ต้องนั่งเจริญสติภาวนาลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละ หายใจแล้วก็ดู ไม่ใช่หลับตานะหลับตาพอประมาณแล้วก็ดูที่ปลายจมูก ดูไปดูมาเสียงเราจะได้ยินเสียงหายใจดังแรงมากแล้วเสียงหายใจก็ดับไป สุดท้ายมันก็จะมีแต่แสงสว่างอยู่ ก็จะมองเห็นลม หมุนเข้าหมุนออกยาว ถ้าจะเข้าฌานมันก็จะเข้าไปอยู่นาน นานจนถึงเช้าเลยถึงจะออกมา ลมนั่นนะ มันก็เลยนั่งไปเหมือนกับว่าเรานั่งอยู่แค่ไม่ถึงนาที นะนั่งไปปั๊บนะ รู้สึกตัวขึ้นมาก็เช้าแล้ว ก็ออกไปบิณฑบาตอะไรจะเป็นประมาณนี้นะ ก็อยู่ในขั้นนี้กายในกาย ส่วนเวทนาในเวทนา เราสังเกตไหมในขันธ์ห้า ในสติปัฏฐานทำไมมันถึงมีเวทนาในเวทนา เราต้องสังเกตนะ หมวดนี้เป็นหมวดนามธรรมล้วนๆนะ มันพูดถึงเรื่องของสภาวะวิญญาณล้วนๆแต่ว่าเขาไม่ได้พูดว่าวิญญาณเขาใช้คำว่าเวทนาเลย แล้วก็ไปเรื่องของจิตนะ เห็นไหม มันชื่อตัวเดียวกันนั่นแหละแต่มันจะเปลี่ยนชื่อไปแต่มันตัวเดียวกันกับเวทนานะจิต ธรรมก็เป็นตัวเดียวกันแต่ชื่อมันจะเปลี่ยนไปตามหน้าที่ แต่มันจะเปลี่ยนไปยังไงก็ ในโอกาสหลังเราก็อธิบายเรื่องวันนี้พูดถึงเรื่องกุศลซะก่อน เดี๋ยวมันจะยาวไปเรื่องอื่น เพราะนั้นเราก็ เข้าใจว่ากุศลแปลว่าตัด คือตัดอะไรก็คือตัดกิเลสนั่นแหละ แต่ทุกวันมันตัดยากมันหนาเกินไป กิเลสหนาเกินไปหรือกุศลของเรามันไม่คม <coughs> เพราะเราไม่ฝึก เราไม่มีเวลาที่จะมารับ สติของเราไม่มีเวลาอบรมสติ ของเราที่จะให้มันคมให้มันแหลมคม ให้กุศลของเราเนี่ยไม่ได้รับเลย มันก็ ไม่คม จะตัดกิเลสตัวไหนก็ตัดไม่ได้ ความโกรธความเกลียดความอะไรเล็กๆน้อยๆก็ยังตัดไม่ได้ ความโลภความอยากได้อยากมีแล้วมันก็ตัดไม่ขาดอะไรประมาณนี้ วันนี้ก็อยากได้พรุ่งนี้ก็อยากได้เวลานี้อยากได้ชั่วโมงหน้าชั่วโมงต่อไปอะไรประมาณมันตัดไม่ขาด ถ้าเรามีกุศลจริงๆเนี่ยมันจะตัดขาดไปเลย มันก็ไม่มีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นในสภาวะจิต ก็จะเป็นอย่างนั้น ถ้าเราทำได้เขาเรียกว่าเป็นผู้อิสระ หรือเป็นมุนีเป็นผู้อิสระ อิสระจากกิเลสหรือพูดอย่างหนึ่งก็เป็นผู้หลุดพ้น หลุดพ้นออกจากกิเลสนั่นแหละ นะก็เป็นอย่างนั้น มันหลุดพ้นทางไหนล่ะก็หลุดพ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนเดิมนั่นแหละมันก็เพราะว่า จุดกำเนิดมันอยู่อายตนะนะ แต่อยู่ในขั้นหลุดพ้นนะ ส่วนเรื่องอรหันต์เกี่ยวกับกรรมด้วยมันไม่ใช่เกี่ยวเฉพาะเรื่องหลุดพ้นนะมันมีสองอย่างก็คือเรื่องกรรมแล้วก็ความหลุดพ้นในเรื่องของจิต อะไรประมาณนี้นะเราก็ต้องมันมีสองส่วน หลุดพ้นเฉยๆ หลุดพ้นออกจากกิเลสแต่ว่า ยังเบาบางยังมีกรรมอยู่ยังไปชาติต่อไปอะไรประมาณนี้ ชาติต่อไปก็ไปฝึกอีกฝึกต่อไปสร้างบารมีไปเรื่อยๆ บำเพ็ญตนไปทุกภพทุกชาติไป แค่แต่พระอรหันต์แต่ละองค์โอ้ก็เกิดหลายกัปหลายแสนกัปกว่าจะได้มาเป็นพระอรหันต์ ต้องสร้างกุศลบารมีหลายภพหลายชาติ แม้แต่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สร้างบุญบารมีมาเป็นหลายกัป หลายแสนกัปหลายอสงไขย กว่าจะได้มาเป็นพุทธเจ้า เราก็พิจารณาว่าชาตินี้เรายังไงก็ ไม่ถึงความเป็นอรหันต์หรอกนะไม่ถึงขนาดความหลุดพ้นได้ เราแค่ ฝึกจิตบำเพ็ญจิตไป อย่างน้อยๆเราก็ละความโลภได้บ้าง ไม่ถึงขนาดไปเบียดเบียนคนอื่นด้วยกายวาจาใจ นะโลภโกรธหลงอิจเกียจอิจฉาริษยามารยาถือตนมักดีแข่งดีแข่งเด่นอะไรพวกนี้เรา ไม่ได้เข้าไปเป็นอย่างนั้น เราก็ไม่ได้สร้างกรรม อะไรประมาณนี้ เราก็สร้างบารมีในชาตินี้ไป เพราะนั้นแล้ววันนี้ก็สมควรเจเวลานะอธิบายในเรื่องของกุศลไปหวังว่าท่านจะเข้าใจ กุศลแปลว่าตัดกิเลสแปลว่าแทงตลอด ซึ่ง กิเลสนั่นแหละ เรามีกิเลสตัวไหนบ้างเราก็เอาวางไว้ วางไว้ก็คืออยู่ในสมาธิขั้นแรกเรียกว่าวิตก แล้วก็วิจารก็คือการที่เรามีอุปกรณ์หนึ่งก็คือกุศลไปปราบไปแล่ออก ไปแล่ กิเลสนั้นออกเป็นวางไว้เป็นหมวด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  ว่ามันคืออะไรกันแน่ มันส่งผลกระทบต่อเราในชาตินี้ชาติหน้าอย่างไรอะไรประมาณนี้แหละ ทุกท่านก็ไปพิจารณาเองนะ จำไว้นะสิ่งที่อาตมาพูดไม่มีตัวตนนะ มันเป็นคุณลักษณะเป็นคุณนาม คือเราได้ชื่อมาแล้วเราก็เอาคุณนามนะตัวนั้นมา อธิบายในเรื่องของตัวตนถ้าเราจะพูดเรื่องตัวตนก็คือหญ้าคานั่นแหละกุศลก็คือหญ้าคา หญ้าคามันมีลักษณะยังไงล่ะเราก็ไปดูมันคมมันแหลมใช่ไหม เราก็พูดถึงคุณลักษณะของหญ้าคานั่นแหละมันแหลมคือแทงตลอด ความคมก็คือมันสามารถ ตัดกิเลสตัดตัณหาตัดอะไรได้ แต่มันต้องอาศัยการบำเพ็ญการฝึกอะไรไปประมาณนี้ วันนี้ก็สมควรเจเวลาก็ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงขอเจริญพร